สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจักจั่นจากแคลน We Did It นะคะ และวันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์นะเพื่อนๆก็จะได้กลับมาพบกับจันและรายการ Top 5 นะคะ ซึ่งอาทิตย์นี้ก็ยังอยู่ที่เกม Clash of Clans นะคะ วันนี้จันจะมาพูดถึง 5 อันดับสิ่งที่เราอยากให้เกม Clash of Clans มีเพิ่มเติมนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆเริ่มคิดกันในใจเลยนะคะว่า เอ๊ะ มีเรื่องอะไรบ้างนะ ที่เราอยากจะให้มีในเกมอะ ถ้ามันมีเพิ่มขึ้นมาแล้วเราจะรู้สึกว่าอยากเล่นเกมมากขึ้น หรือว่ามันจะทำให้เกมน่าเล่นมากขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค หลังจากที่คิดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันที่อันดับที่ 5 กันเลยค่ะ อันดับที่ 5 นะคะ จันขออนุญาตยกให้กับเรื่องของการที่เกม Clash of Clans น่าจะมีเป็น Daily Login ให้เรานะคะ เป็นของขวัญมอบให้กับผู้เล่นที่เข้ามาเล่นเกมทุกๆวันนะ อย่างตอนนี้เพื่อนๆคงจะทราบว่าจันเข้าไปเล่นเกม Zombie Anarchy นะคะ ซึ่งทุกๆวันเนี่ยเขาจะมีการแจกของรางวัลนะ หรือว่าอย่างเกมเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ย การที่เราเข้าเล่นหลายๆวันต่อเนื่องกันเนี่ยเขาจะมีของรางวัลมาให้เป็นลำดับขั้นเพิ่มไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ซึ่งของ Clash of Clans เองอาจจะแบบสมมุติว่าเข้าวันแรกอาจจะให้เป็นทองอะไรเงี้ยหมื่นสองหมื่นอะไรก็ได้นะสมมุติเฉยๆนะคะ วันที่3วันที่4อาจจะ เปลี่ยนเป็นเพิ่มให้น้ำดำหรือว่าพอถึงวันที่7อาจจะเป็นให้เพชรสัก10เม็ด20เม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่น่าจะดึงดูดนะคะ ให้เรารู้สึกอยากจะกลับมาเล่นเกมทุกๆวันทุกๆวัน แล้วก็เหมือนกับเป็นการตอบแทนให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เล่นเกมนี้ทุกวันอยู่แล้วนะคะ ค่ะเนื่องจากเชื่อว่าคนที่เล่นเกม Clash of Clans ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสาวกที่แบบค่อนข้างเหนียวแน่นนะคะ คือโดยปกติเขาก็จะต้องเข้ามาปล้นทุกวันอยู่แล้ว นอกจากที่ เราจะได้โบนัสจากการปล้นแล้วก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีของรางวัลอะไรเพิ่มเติมให้สำหรับคนที่ล็อกอินต่อเนื่องทุกๆวันเนี่ย มันน่าจะเป็นสิ่งที่เหมือนกับตอบแทนให้กับสาวก Clash of Clans ด้วยนะคะ เพราะว่า คนที่เล่นเกมนี้ส่วนใหญ่เล่นยาวๆเล่นนานๆอยู่แล้วนะ ถ้ามีสิ่งนี้ตอบแทนให้เขาน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกมยิ่งน่าเล่นมากขึ้นนั่นเองนะคะ มาถึงอันดับที่ 4 นะคะ จันคิดมานานนะคะว่าทำไมในโหมด Single Target เนี่ยทำไมก็ถึงไม่เพิ่ม map ขึ้นมาให้เราสักทีนะคะ คืออยู่ map นี้มาตั้งนานมากๆแล้วนะ แล้วพอเราจบที่ map เนี้ยเราก็คือต้องปล้นอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ก็หลายๆคนคงรู้สึกมันจบแค่นี้เองเหรอ มันน่าจะมีต่อเพิ่มนะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าเขามี map ของ Goblin ตรงเนี้ยเพิ่มเข้ามา แล้วอาจจะ create แบบหน้าตาของ map ให้มันแตกต่างไป ให้มันดูสวยขึ้นหรือว่าให้มันดูน่าตื่นตาตื่นใจมากขึ้น อาจจะเพิ่มเป็นแบบ เป็นโหมดการรบทางน้ำหรืออะไรมีการข้ามคลองข้ามสะพานไปตีอีกเมืองอีกฟากหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นการ create map ให้ดูแบบสวยงามมากขึ้น อันนี้จันว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดึงดูดให้คนเข้ามาเล่นได้เยอะขึ้นนอกเหนือจากการที่ไปปล้นนะคะ เพราะว่าการไปปล้นเนี่ยเวลาเราที่ไปเจอแบบบ้านของคนอื่นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ แบบบ้านก็จะไม่ได้แตกต่างมากนะคะ เพราะว่า จันเชื่อว่าประมาณสัก 70-80% ขึ้นไปของผู้เล่นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะหาแบบบ้านมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วอาจจะเอามาปรับเปลี่ยนอะไรบ้างเล็กน้อย ดังนั้นแบบบ้านเนี่ยมันไม่หนีกันมากนะคะ แต่ว่าในโหมด Goblin เนี่ย คือผู้ผลิตเกมเองอะสามารถที่จะ create ได้แบบ unlimit เลยถูกไหมคะ เพราะว่าคุณเป็นคนผลิต game เองอยู่แล้วอะคุณอาจจะใส่คลองตรงกลางเพิ่มอะไรเข้ามา แล้วก็ คือทำให้มันดูแตกต่างจากเมืองที่เราออกไปปล้นปกติทั่วไป อันเนี้ยมันน่าจะทำให้เรารู้สึกตื่นตาตื่นใจมากขึ้นก็ได้นะคะ ใครเห็นด้วยกับจันยกมือขึ้นนิดนึงค่ะ อันดับที่ 3 นะคะ จันเคยคิดเล่นๆมาหลายครั้งนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมเกม Clash of Clans ถึงไม่มี Story Mode บ้างนะคะ คือมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกับCampaign Mode ก็คือเป็นเมือง Goblin นะคะ เหมือนกับการต่อยอด ซึ่งจันก็คิดไปเล่นๆว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเรามี Story Mode อะ ซึ่งเป็นเหมือนเราสามารถที่จะเลือก character ได้ว่าวันเนี้ย เราอยากสมมุติว่าเราอยากจะ เลือก character เป็น Archer เป็นธนูนะคะ แล้วก็ออกไปผจญภัยในเมือง Clash of Clans ในด่านต่างๆ อะไรเงี้ย ซึ่ง มันไม่ใช่แค่การออกไปปล้นธรรมดา แต่อาจจะเป็นการไปเล่นเพื่อที่จะเก็บเลเวลเพิ่ม หรือว่า เมื่อเก็บแต้มเพิ่มเพื่อไปแลกเป็นเพชรเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่าจะเป็นความตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อเร็วๆนี้เองนะคะ เกม Clash of Clans ได้ปล่อย วิดีโอตัวหนึ่งออกมานะคะ เป็นคลิปที่ให้เราได้ ลงไปเหมือนกับผจญภัยอยู่ในเมืองของเกม Clash of Clans เลย ให้เราได้ขี่หมูตัวหนึ่งร่วมไปกับทีมของ Hog Rider นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะหมุนกล้องนะคะ เพื่อที่จะดูได้รอบๆเลย คือ feel ณตอนนั้นน่ะ เวลาที่เข้าไปดูวิดีโอตัวเนี้ย เราจะรู้สึกเลยว่าเหมือนกับเราได้เข้าไปอยู่ในเมืองนั้นจริงๆ ตัวเนี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่จันปิ๊งเลยว่า เฮ้ย ถ้ามันมี Story Mode นะ แล้วเนี่ยเราเข้าไปเลือกเล่นแบบนี้ได้นะคะ เนี่ยเหมือนกับเราเข้าไปขี่หมูไปออกไปรบอะไรแบบเนี้ยได้จริงๆเนี่ย มันคงเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลย รับรองได้ว่าสุดยอดมากๆนะคะ ก็ ถ้าเป็นไปได้นะ มีตัวนี้เข้ามานะ รับรองว่า แบบต้องสุดๆอะจันไม่รู้ว่าจะบรรยายว่ายังไงดี เพื่อนๆเห็นด้วยหรือเปล่า ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันข้างล่างนะคะ มาถึงอันดับที่2นะคะ จันเชื่อว่าหลายๆคนอยากปรบมือให้กับข้อนี้อย่างแน่นอนนะคะ และเชื่อว่าเป็นสิ่งที่มีคนร่ำร้องมาเยอะมากนะคะ นั่นก็คืออยากจะมีเครื่องผลิตเพชรนะคะ แม้ว่าตอนนี้เกม เขาจะได้ ให้กล่องเพชรมากับเราใช่ไหมคะ ซึ่งจะสามารถ ขุดแล้วได้เพชรมา 25 เม็ดเนี่ย แต่ว่ามันก็นานๆทีมาทีนะ อันนี้ก็เป็นแบบความเพ้อๆนะ จันว่าไม่มีวันเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้ามีเมื่อไหร่นะ รับรองได้เลยนะคะว่า Supercell ได้ใจผู้เล่นไปเต็มๆนะ เพราะว่าเจ้าเครื่องผลิตเพชรเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีได้จริงๆนะ ต่อไปเนี่ยเวลาที่เราสร้างทหารไปเพื่อแบบไปปล้นไป วออะไรก็ตามนะ จะได้สามารถเอาเพชรเนี่ยมาปลุก King Queen หรือว่าเร่งการอัพทหาร เอ้ย เร่งการผลิตทหารนะคะ ให้มันเร็วมากขึ้น จะได้ทันใจผู้เล่นมากขึ้นนะคะ เวลาจะไปปล้นอะไรก็ไม่ต้องรอกันอีกต่อไปนะ เพราะว่าเราจะได้มีเพชรใช้ขึ้นนั่นเองนะคะ แต่รับประกันได้ว่าข้อเนี้ยไม่มีวันเป็นจริงนะ เพราะว่า Supercell เขาก็ต้องอยากได้รายได้จากการขายเพชรนั่นเองนะ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นลำดับที่เราก็ได้แต่ฝันต่อไปนะคะ อันนี้จันอุตส่าห์แบบซุ่มทำเองเลยนะคะ เจ้าเครื่องผลิตเพชรตัวนี้เนี่ย สวยไม่สวยยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ โอเคไปดูกันที่อันดับหนึ่งเลย เอาละค่ะสำหรับอันดับหนึ่งนะคะ จันไม่แน่ใจว่าในใจของเพื่อนๆอันดับหนึ่งคืออะไรนะ แต่สำหรับจันแล้วนะคะ อันดับหนึ่งคือสิ่งนี้จริงๆอยากได้มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูจากรูปนี้นะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากหน้าตา interface ปกติบ้าง นะคะ แต่นั่นก็คือปุ่มคำว่า attack เวลาที่เราจะออกไปปล้นนั่นเองนะคะ ค่ะ ทำไมจันถึงอยากจะได้ปุ่ม Attack ตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าเวลาที่เราขึ้นมาเล่นถ้วย บนบ้านบนๆเนี่ย เวลาที่เราต้องการที่จะ เลือกหาบ้านต่อไปเรากดปุ่ม next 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 ไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ แต่เวลาที่เราจะลงทหารเนี่ย ถ้าเรากดคำว่า next แล้วมันพลาด มัน fail ขึ้นมา มันจะกลายเป็นว่าเรา attack ไปโดยออโต้นะคะ ซึ่งแต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคนะคะ มันแบบมัน fail อะ มันรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านนี้ฉันไม่ได้อยากตีแต่แบบบางทีเราเล่นในมือถือจอมันเล็กๆใช่ไหมคะ เราต้องการจะกด next อะ แต่มันพลาดนิดเดียวไปลงตรง มันพลาดไปนอกปุ่มนิดเดียวไปโดนสนามหญ้าอย่างเงี้ย กลายเป็นเราปล่อยทหารลงไปซะงั้นนะคะ แบบ แล้วเราก็ต้องไปกลั้นใจตี ซึ่งบางทีแบบกดไป ไอ้บ้านที่พลาดลงไปเป็นบ้าน 11 อย่างเงี้ย แล้วแบบพอต้องกั้นใจตีไปเพราะว่ายังไงมันก็ลงทหารไปแล้วถึงเราจะไม่ตีอ่ะมันก็ เสียถ้วยอยู่ดีใช่ไหมคะแล้วต้อง ดันไปพลาดโดนบ้านโหดๆอย่างเงี้ยแล้วมาเสียถ้วยโดยใช้เหตุอะไรเงี้ยมันแบบเอ้ยคือบางทีเวลานั่งรถอยู่ มือถือก็จอเล็กๆแล้วรถโคลงเคลงไปมาโอกาสที่กดแล้วมันจะพลาดแบบนี้มีสูงมากนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเกมเพิ่มปุ่ม Attack เข้ามาแล้วก็ให้เราเหมือนกับ ถามเราซ้ำอะค่ะว่าแบบ are you sure ว่า you want to attack หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออโอเคอย่างนั้นน่ะเราจะรู้สึกว่า เออถามฉันนิดนึงดิว่าฉันจะตีบ้านเนี้ยจริงเปล่าให้เราเช็คทหารคือเหมือนหน้าจอเวลาที่เราจะไปวอร์ค่ะพอกดปุ๊บก็มีเด้งเตือนขึ้นมาก่อนว่าทหารครบไหมน้ำยาครบไหมฮีโร่พร้อมไหมแบบชัวร์ไหมแล้วเราค่อยให้เรากดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรา ลดการสูญเสียถ้วย <laughs> ไปได้ค่อนข้างดีมากนะคะคือบางทีแบบจันแบบ เล่นแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นอะไรเงี้ยเบอร์เบอร์นะคะกดพลาดแบบ เสียถ้วยไปแบบ34 35ถ้วยอะไรเงี้ย แล้วไปตีทีไปตีเขาแบบโอ้โหอุตส่าห์ตีได้3ดาวได้5ถ้วย6ถ้วยอย่างเงี้ย มันใช่ไหมอ่ะคือแบบนะ เพิ่มปุ่มนี้ให้ได้ไหมนะคะเดี๋ยวจันจะเอารูปเนี้ยแบบ ส่งไปทางอีเมลของ Supercell เลยนะคะเผื่อจะได้นะก็พยายามอยู่เหมือนกันนะคะอยากมีมากเลยปุ่มนี้นะคะ แบบอยากให้เขา recheck ถามเรานิดนึงนะว่าแบบเออคุณต้องการตีจริงหรือเปล่าไม่ใช่แค่ว่าเรากดพลาดไปโดนสนามหญ้าแล้วแบบคุณลงทหารให้เราไปเลยอันนั้นจะรู้สึกว่ามันไม่โอเคนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ 5 อันดับที่จันได้จัดอันดับมาให้ดูกันในสัปดาห์นี้นะคะเพื่อนๆชอบหรือเปล่าคะคิดเห็นตรงกันกับจันหรือเปล่าหรือว่าเพื่อนๆมี 5 อันดับในใจของเพื่อนๆอยู่แล้ว ที่อยากจะบอกก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกจันมาได้ใต้คลิปเลยนะคะจะได้เป็นการแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะ แล้วก็ที่พิเศษมากๆนะคะ ค่ะจันอยากจะให้เพื่อนๆนะคะช่วยออกความคิดเห็นกันนิดนึงนะสำหรับ Top 5 ในอาทิตย์หน้าซึ่งจันอยากจะทำ Top 5 เกี่ยวกับว่า เราอยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในเกม Clash of Clans นะคะจันมี5อันดับในใจของจันอยู่แล้วล่ะนะว่าอยากจะให้เปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่งที่จันนึกบอกไว้ก่อนเลย1ข้อก็ได้จันอยากจะให้เปลี่ยนนะคะที่จะให้บ้าน9สามารถที่จะ อัปเกรดเปก้าให้เป็นเลเวล4ได้นะเพราะจันคาใจนานมากแล้วว่าทำไมอ่ะ คุณให้พ่อมดเวล6เราได้ คุณให้หมูเพิ่มเลเวลเราได้ ซึ่งแบบ แต่ทำไมเปก้าถึงไม่ให้ อันนี้เป็นสิ่งที่คาใจมานานมากนะคะ เพื่อนๆล่ะคะ มีอะไรที่คาใจที่รู้สึกว่าเปลี่ยนเถอะนะ เปลี่ยนแปลงนิดนึงนะคะ มีน้องบางคนเสนอมาบอกว่า เปลี่ยนให้แบบลดราคารั้วลงอีกได้ไหมนะ <laughs> คือกำแพงนะมันแพงสมชื่อจริงๆนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ใครอยากจะให้เกมเปลี่ยนแปลงอะไรลองเสนอมาดูแล้วกันนะคะ แล้วก็ จันจะรวบรวมข้อมูลนะคะ ส่งเป็นอีเมลไปทาง Supercell คือจันว่ามันต้องมีคนส่งไปเยอะมากอยู่แล้วล่ะ แต่เราอาจจะเป็นอีกหนึ่งเสียงก็ได้นะคะ ที่จะส่งไปสะท้อนให้กับทางผู้ผลิตเกมนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ จันขอบคุณทุกคนจริงๆจริงๆ <laughs> โหหลายจริงเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ที่ติดตามดูคลิปของจันมาตลอด เราอาจจะเป็นแค่สังคมเล็กๆนะคะ ที่มีคนไม่ได้ดูหรือว่าติดตามอะไรกันมากมาย แต่ว่าจันรู้สึกอบอุ่นแล้วก็มีความสุขทุกครั้ง ถึงแม้ว่าตอนนี้จันจะแบบยุ่งภารกิจมากๆ แต่ว่าจันก็พยายามที่จะทำคลิปออกมาทุกๆวันเพื่อให้ทุกคนได้ จะได้มีคลิปดูจะได้ไม่เหงากันนะคะ ก็ยังไงฝากกด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นที่หน้าจอนะมีโลโก้สีดำอยู่นะคะ เขียนว่า We Did It กดเข้าไปเพื่อ subscribe ได้เลยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้จันทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็จันมีคลิปตัวอย่างให้ดู 2 อันนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้ ใน channel เราก็ยังมีคลิปที่น่าสนใจอีกมากมายเลย ทั้งคลิปแนววิชาการแล้วก็คลิปที่แบบออกแนวบ้องบ้องบ้าๆฮาๆอะไรกันนะคะ ก็ยังไงฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ